คุณเคยได้ยินไหมว่า กระท่อมบางหลังไม่เคยเงียบแม้จะไม่มีใครอยู่เลยสักคน คืนหนึ่ง มีเสียงร้องจากกระท่อมร้างกลางทุ่งหญ้า เสียงที่ไม่ใช่ของคน ไม่ใช่ของสัตว์ และไม่ใช่สิ่งที่ควรมีอยู่บนโลกนี้ หลายคนพยายามเข้าไปค้นหาความจริง แต่ทุกคนที่เข้าไป ได้กลับออกมาพร้อมความหวาดผวาที่ตามติดไปทั้งชีวิต วันนี้ฉันจะพาคุณเข้าไปฟังเสียงร้องนั้นด้วยตัวเอง เสียงที่ไม่มีใครกล้าฟังจนถึงวินาทีสุดท้าย เพราะทันทีที่มันเริ่มกระซิบ บางอย่างในความมืดก็เริ่มขยับเข้ามาใกล้ ถ้าคุณพร้อม เราจะเริ่มเปิดประตูสู่กระท่อมเดียวดายหลังนี้ไปพร้อมกัน แต่ขอเตือนก่อน เสียงที่คุณกำลังจะได้ยิน อาจทำให้คุณไม่กล้านอนคนเดียวคืนนี้ กระท่อมไม้เก่าตั้งโดดเดี่ยวกลางทุ่งหญ้า ไอเย็นจากลมค่ำคืนพัดผ่านฝาไม้ผุ เสียงเสียดสีดังแผ่วราวกับลมหายใจของบางสิ่ง แสงตะวันสุดท้ายลับขอบฟ้า ความมืดย่างเข้ามาช้าและหนา กลบทุกสีให้เหลือเพียงเงาดำที่ทอดตัว ขณะเดินเข้าใกล้ กลิ่นดินชื้นคลักคลุ้ง ปะปนกับกลิ่นไม้เก่าเหมือนซ่อนความลับบางอย่าง ประตูไม้ส่งเสียงลั่น เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นผลักจากด้านใน หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู แสงตะเกียงริบหรี่ส่องให้เห็นฝุ่นลอยวน พื้นไม้เย็นเฉียบขึ้นมาถึงปลายเท้า ความเงียบหนักจนเหมือนกดให้หายใจลำบาก ทันใดนั้น เสียงร้องแผ่วเบาดังมาจากมุมมืด เสียงที่ไม่ใช่เสียงคน และไม่ใช่เสียงสัตว์ที่รู้จัก กลิ่นสาบแปลกประหลาดโชยขึ้น แรงขึ้นทุกก้าวที่ขยับเข้าไป ผิวหนังขนลุกทั่วตัวราวกับถูกจ้องมองจากทุกทิศ ในความมืด มีบางอย่างขยับ ช้า หนัก และใกล้เข้ามาทีละน้อย เงาร่างหนึ่งคืบออกมาจากใต้โต๊ะเก่า ดวงตากลมโตส่องแสงจางเหมือนสะท้อนความหวาดกลัวของใครบางคน แต่แววตามันไม่ใช่มนุษย์ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกถึงแรงสั่นในอก ลมหายใจสะดุดเมื่อเสียงร้องดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้มากจนรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนของมันในพื้นไม้ เมื่อฝ่ามือยื่นไปใกล้แสงตะเกียง บางสิ่งโผล่พ้นความมืด ผิวของมันซีดเหมือนแสงจันทร์ เย็นจนระบายความหนาวมาถึงปลายนิ้ว และในวินาทีนั้น เสียงกระซิบแหลมต่ำดังข้างหู เป็นภาษาที่ไม่รู้จัก แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธแรงกล้า เสียงกระซิบยังคงดำเนินต่อ พร้อมกับเงาที่คืบคลานเข้ามาใกล้กว่าเดิมเงาที่คืบคลานเข้ามาใกล้กว่าเดิม ทาบลงบนพื้นไม้เหมือนหมึกดำที่แผ่ตัว คลานช้าและแนบสนิทกับความมืดรอบด้าน จนยากจะแยกว่ามันเริ่มจากตรงไหนและสิ้นสุดที่ใด ลมหายใจอุ่นจากสิ่งนั้นพัดรดต้นคอ ชวนให้ตัวแข็งค้าง ผิวหนังตึงราวกับถูกความกลัวดึงรั้ง เสียงหัวใจดังสะท้อนในโสตประสาท จังหวะสนั่นจนเหมือนสะเทือนผนังกระท่อมทั้งหมด มือที่สั่นเทายกขึ้นอย่างลืมตัว พยายามผลักความมืดเบื้องหน้าออกไป แต่สัมผัสที่ได้รับกลับเป็นความว่างเปล่า ราวกับความมืดกำลังกลืนกินปลายนิ้ว และดึงให้จมลงไปช้าและลึกขึ้นเรื่อยๆ เงานั้นหยุดนิ่งในชั่วขณะ ก่อนจะขยับเหมือนคลื่นน้ำที่กระเพื่อม แยกออกเป็นเส้นสาย เหมือนนิ้วมือหลายสิบขยับพร้อมกัน แต่ไร้รูปร่าง และโครงกระดูกของสิ่งมีชีวิตใด เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นแหลมยาว สอดลึกเข้ามาในหูจนเกิดอาการแสบ เหมือนถูกเข็มเล็กจิ้มทะลุแก้วหูจากด้านใน คำของมันฟังไม่รู้เรื่อง แต่ทุกพยางค์เต็มไปด้วยความหมายที่ทำให้ลมหายใจติดขัด คอแห้งผาก กลืนไม่ลง เพียงแค่พยายามออกเสียงก็เหมือนลิ้นแข็งเป็นหิน ความกลัวเริ่มแผ่ซ่านจากอก ลามลงท้อง ลงขา จนยืนแทบไม่ไหว ลมเย็นจัดว่าผ่านต้นคออีกครั้ง ตามมาด้วยกลิ่นชื้นเหมือนดินเก่าที่ขุดขึ้นจากหลุมลึก กลิ่นนั้นเข้าจมูกแรงจนเวียนหัว เหมือนกำลังถูกลากเข้าสู่ที่ที่ไม่ควรย่างกรายเข้าไป ดวงตาที่สะท้อนแสงตะเกียงเลื่อนขึ้นช้า จากระดับพื้น สูงขึ้น และสูงขึ้น จนอยู่ในระดับสายตา ราวกับมันกำลังชันกายจากเงาใต้โต๊ะอย่างทรมาน เสียงขู่อื้ออึงก้องในอก เหมือนมีแรงสั่นสะเทือนจากในตัวมันกระแทกขึ้นมาถึงกระดูก ขนลุกชันตั้งแต่ต้นคอถึงแผ่นหลัง ดวงตาคู่นั้นจ้องนิ่ง ว่างเปล่า แต่ลึกเสียจนเหมือนจะดูดเอาตัวตนออกไปจากกลาง ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยว พื้นไม้ที่เคยราบกลับคล้ายยุบตัวเป็นร่อง ผนังที่เคยตั้งตรงเหมือนโน้มเข้ามาหา ราวกับกระท่อมทั้งหลังหายใจตามสิ่งลึกลับนั้น หายใจช้า ยาว และเต็มไปด้วยความเศร้าอัดแน่น เสียงร้องของมันดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นเสียงลากยาว เต็มไปด้วยความเจ็บปวดจนเหมือนแทงทะลุไปถึงกระดูก เสียงนั้นทำให้ขาอ่อนแรง จนแทบทรุดลงกับพื้น เงามืดรอบตัวหนาขึ้น จับตัวเป็นก้อนเหมือนหมอกดำ ลอยยวนอยู่เหนือศีรษะ แล้วไหลลงมาปกคลุมไหล่ เหมือนมีแขนหลายคู่กดไว้แน่น โดยที่ไม่มีอะไรให้เห็นว่ามันยึดจับด้วยอะไร ลมหายใจทุกครั้งเหมือนต้องฝ่าความหนักของอากาศ ทุกก้าวถอยหลังติดขัด เหมือนพื้นเหนียวหนืดดึงข้อเท้าไว้ จนนึกว่ากำลังจมลงไปจริงๆ เงาร่างตรงหน้าคล้ายยืดยาวขึ้น ลำตัวบางจนเห็นแทบเป็นเส้น แต่กลับเคลื่อนไหวรวดเร็ว เหมือนควันดำที่ปะทุขึ้นจากไฟที่ดับไม่สนิท จังหวะนั้น ความเงียบภายในกระท่อมแตกสลาย ด้วยเสียงไม้ลั่นดังทั่วทั้งหลัง เหมือนใครหลายคนกำลังวิ่งอยู่ด้านบนเพดาน ทั้งที่กระท่อมนี้ไม่มีชั้นสองให้เหยียบแม้แต่น้อย เสียงฝ่าเท้าลากยาวจากเพดานไหละมาตามผนัง ลงมาตรงมุมห้อง และหยุดลงข้างหู ด้านเดียวกับที่เสียงกระซิบไม่เคยหยุด ความหนาวแล่นเข้าท้อง เหมือนมีน้ำแข็งไหลลงมาตามกระดูกสันหลัง ทำให้ร่างแข็งเทื่อ แม้แต่ลมหายใจก็ติดค้างอยู่ในอก สายตาที่จ้องมองอยู่นั้นค่อยๆเปลี่ยนสี เหมือนมีเปลวไฟเล็กๆ ลุกวาบขึ้นในดวงตา แต่เป็นไฟที่ไร้ความอบอุ่น เป็นไฟที่พร้อมเผาผลาญทุกสิ่งให้เต็มไปด้วยความทรมาน ร่างบางนั้นเอียงศีรษะเล็กน้อย เหมือนกำลังเฝ้าฟังเสียงหัวใจ เสียงเต้นดังชัดจนเหมือนกำลังจะระเบิดออกมา ความกลัวสะสมจนเจ็บเสียดในอก แล้วมันขยับเข้ามาอีกหนึ่งก้าว ก้าวที่ทำให้พื้นไม้สั่นไหว ก้าวที่ทำให้แสงตะเกียงดับวูบ ก้าวที่ทำให้ทุกอย่างในกระท่อมถล่มลงสู่ความมืดสนิท ในความมืดนั้น เสียงของมันดังชัดเจนกว่าครั้งใด เสียงที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศก เสียงที่เหมือนคำร่ำไห้ของคนถูกลืม เสียงที่ผสมด้วยความโกรธลึกเกินจะอธิบาย เสียงนั้นดังชิดใบหู ใกล้จนรับรู้ถึงลมหายใจที่เย็นเฉียบทะลุทะลวงเข้าไปถึงกระดูก และทันใดนั้น บางสิ่งแตะลงที่ไหล่ เบา ช้า แต่เต็มไปด้วยแรงกดที่ทำให้ร่างสั่นสะท้าน ก่อนที่มือที่มองไม่เห็นนั้นจะกดแรงขึ้น ช้า ชัด และไม่ยอมปล่อย เส้นประยาว ต้องการให้ฉันเขียนต่ออีกไหม เงามืดที่กดทับไหล่ยังคงหนัก เหมือนตะกั่วที่ถมลงมาทีละชั้น ลมหายใจติดขัดจนแทบไม่มีอากาศพอให้ดึงเข้า หัวใจเต้นแรงจนเจ็บเสียดเหมือนจะฉีกออกออกเป็นเสียง ขณะที่ความมืดดูจะกลืนกินสติทั้งหมด เสียงหนึ่งแผ่วเบาลอยขึ้นจากมุมห้อง เสียงที่ต่างจากเสียงคร่ำครวญก่อนหน้า อ่อนโยนกว่า สั่นเครือกว่า และฟังคล้ายเสียงร้องไห้ของคนหนึ่งมากกว่าเสียงคำรามของเงาที่กำลังคืบคลาน เงามืดที่กดไหล่ชะงัก เหมือนถูกเสียงนั้นฉุดรั้ง ความหนักลดลงเล็กน้อย จนพอจะขยับหายใจลึกเข้าหนึ่งครั้ง สายตาปรับสู่ความมืดได้ทีละน้อย และเห็นรูปร่างของเงาบางนั้นชัดขึ้นกว่าเดิม ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่ปีศาจ แต่เป็นร่างเลือนของเด็กคนหนึ่ง เด็กที่อยู่ในวัยไม่เกินสิบขวบ ชุดเก่าขาดรุ่งริ่ง ผิวซีดจนแทบโปร่ง ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยบาดแผลของความโดดเดี่ยว เด็กคนนั้นผงะไป ราวกับตกใจที่ตัวเองกดใครบางคนแน่นเกินไป เงาที่เคยคืบคลานอย่างดุร้ายสั่นระริก เหมือนกำลังต่อสู้กับความกลัวของตัวเอง เสียงสะอื้นดังขึ้นอีกครั้งจากมุมมืด และเมื่อเงาหันไปมอง ร่างเลือนอีกหนึ่งร่างปรากฏขึ้น เป็นหญิงผู้ใหญ่ ใบหน้าซูบซีด สายตาเต็มไปด้วยความเศร้าที่ค้างคา ทั้งสองร่างมองกัน ความเงียบที่ลอยอยู่ระหว่างพวกเขาหนาแน่น แต่ไม่ได้ชวนให้หวาดกลัว กลับมีบางอย่างอบอุ่นแทรกอยู่ลึกๆ หญิงคนนั้นยื่นมือออกไป ช้า มั่นคง เต็มไปด้วยความคิดถึง เงาเด็กคนนั้นลังเล ถอยหลังเล็กน้อย ก่อนจะค่อยๆเอื้อมมือไปแตะ ทันทีที่ปลายนิ้วทั้งสองแตะกัน ความมืดที่เคยหมุนวลหนักอึ้งเหมือนหมอกดำ ค่อยๆจางหาย แสงตะเกียงริบหรี่ลุกขึ้นอีกครั้ง ส่องให้เห็นฝุ่นที่ลอยวูบไหวเหมือนหายใจโล่งขึ้น เสียงกรีดร้องอันเจ็บปวดแปรเปลี่ยนเป็นเสียงสะอื้น และแผ่วลงเรื่อยๆ ร่างทั้งสองเริ่มโปร่งขึ้น เหมือนหลุดออกจากพันธนาการบางอย่างที่คุมขังมาเนิ่นนาน หญิงและเด็กคนนั้นเหลือบตามอง ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยความขอบคุณ ก่อนที่ลำแสงบางเบาจะแทรกลงมาจากเพดานไม้ที่แตกร้าว อาบร่างทั้งสองให้ละลายหายไปอย่างสงบ ในชั่วขณะสุดท้ายก่อนที่พวกเขาจะจางหาย เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้น เป็นเสียงที่ฟังชัดเจน อบอุ่น และเต็มไปด้วยความโล่งใจ เสียงนั้นกล่าวเพียงสั้นๆว่า ขอบใจที่ได้ยินเสียงร้องไห้ของเรา แล้วความเงียบก็กลับมาอีกครั้ง ไม่ใช่ความเงียบที่หนักกดจนหายใจไม่ออก แต่เป็นความเงียบสงบ เหมือนกระท่อมเก่าได้ถอนหายใจเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี ลมค่ำคืนพัดผ่านช่องไม้ พาเอากลิ่นดินชื้นและเสียงใบไม้ไหวเข้ามา ไม่หลงเหลือร่องรอยของความมืดที่เคยคืบคลาน มีเพียงความว่างเปล่าที่สว่างขึ้นเล็กน้อย เหมือนกระท่อมนี้ไม่เหงาอีกต่อไป และเมื่อก้าวออกจากประตูไม้เก่า เงาของผู้จากไปคล้ายส่งสายตามองอยู่เป็นครั้งสุดท้าย เงาที่ไม่ต้องการกรีดร้องอีก เงาที่ได้กลับสู่ความสงบในที่สุด ค่ำคืนนั้น ทุ่งหญ้ารอบกระท่อมเงียบงัน แต่ไม่ใช่ความเงียบที่น่าหวาดกลัว เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่ได้รับการคลี่คลาย และกระท่อมเดียวดายหลังนั้น ไม่เปล่งเสียงร้องอีกเลย